สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำเน็ตฟรีกันนะครับ แบบว่าใช้ได้ถาวรเลย แบบ จนถึงโทรศัพท์พังเลยนะครับ แอปนี้เลยนะครับ แอปบนหน้าจอผม คนที่โหลดมาแล้วก็เข้าไปได้นะครับ เข้าไปแล้วนะครับสำหรับคนที่มี รหัสล็อกอินแล้วก็อันแรกนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีรหัสกดนี่เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปเลย แล้วเจอ รูป ให้กรอก อีเมลนะครับ อีเมลอะไรก็ได้ แต่ผมเอาอันนี้นะครับ จำเป็นไม่ต้องเอาตามก็ได้นะครับ เกิดจำเป็น ไม่ต้องเอาตามก็ได้ ใส่แล้วแต่กันไปเลยนะครับ อันนี้รหัสผม ใส่ไปแล้วนะครับ คนที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ ใครใส่เสร็จแล้ว กดนี่เลยครับ กดคลิกเข้าไป รอโหลดก่อนนะครับ รอโหลดก่อน สักแป๊บหนึ่งครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ รอจนว่ามันจะขึ้น รูปซ่อมมานะครับ รูปแบบว่ามีตัวน็อตกำลังซ่อมอะไรอยู่นะครับกุญแจอะไร เสร็จแล้วนะครับ สำหรับคนที่ โหลด เสร็จแล้วนะครับ แล้ว มันจะเป็นรูปกุญแจนะครับสำหรับผมนี่ ล็อกอินไว้นานแล้วครับ แล้วก็มาเป็นรูป นี้แล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นรูปอย่างผมนะครับ กดนี่เลย กดคลิกสีแดงๆนะครับ แล้วก็ อย่าเพิ่งไปกดอะไรนะครับ คนที่เป็นรูปซ่อมตลอดให้กดตุ่มโอเคตลอดเลยนะครับ พอ เสร็จปุ๊บให้กดเหมือนผม กดตรงนี้นะครับ เขาบอกเลยตรงนี้ กดคลิกเข้าไป แล้วเลือกนี่ครับ ประเทศ นี้นะครับ ประเทศนี้เลย แล้วก็รอโหลดนะครับ กดตรงข้างๆตรงนี้ครับ ที่มันมีรูปวงกลมบอก รอก่อนนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เล่นเน็ตฟรีแล้ว แล้วก็ดูความแรงของเน็ตตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีบอก หมดเลยนะครับ ความเร็วของเน็ตเท่าไหร่ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ